สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ต้นไม้จะมาเล่านิทานให้ฟังนะคะ เรื่องกระต่ายกับเต่า พี่ต้นไม้เชื่อแน่นอนว่าหลายๆคนก็เคยฟังนิทานเรื่องนี้นะคะ พี่ต้นไม้เคยฟังนิทานเรื่องนี้ตอนพี่ต้นไม้เป็นเด็กน้อยนะคะ กระต่ายกับเต่าในป่าแห่งหนึ่งนะคะ ในป่าแห่งหนึ่งก็มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลย อืม มีทั้งเสือมีทั้งอะไร มีสัตว์เยอะแยะมากมาย เสือแล้วก็อะไร กานกสารพัดสัตว์นะคะ แล้วเจ้ากระต่ายนี่ก็เป็นคนที่แบบคุยโม้โอ้อวด ว่าตัวเองมีขาที่ยาวแล้วก็สามารถวิ่งได้เร็วกว่าทุกคนเลยประมาณนี้คือคือชอบขี้โม้อ่ะ เจ้ากระต่ายนะมันชอบขี้โม้แล้วมันก็มีฟันสวยๆแบบนี้ด้วยนี่ ฟันสวยๆเป็นพี่ต้นไม้เลย แต่พี่ต้นไม้ไม่ได้ขี้โม้นะจ๊ะ เจ้ากระต่ายนี่มันก็โอ้อวดบอกว่ามันสามารถวิ่งได้เร็วกว่าทุกคน แล้วก็เจ้าเต่าก็ได้ยินคำโอ้อวดของเจ้ากระต่าย เจ้าเต่าก็เดินมาหากระต่ายนะคะ ก็บอกว่าเจ้ากระต่าย เจ้าวิ่ง เจ้าจะแข่งขันกับเราไหม อะไรประมาณนี้นะคะ เออเออเขาบอกว่าอย่างนี้ก่อน เขาตามหากระต่าย คนเต่าเนี่ย ใน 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 ในป่า เขาตามหากระต่าย เขาบอกว่า อะไรจะตามหาเราทำไม เขาบอกว่าเขาจะวิ่งแข่งขันกับกระต่าย เขาได้ยินว่ากระต่ายนี่ขี้โม้โอ้อวดว่าตัวเองสามารถวิ่งได้เร็วนะจ๊ะ แล้วทีนี้ก็เลย โถ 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 เจ้าเต่าคอสั้นขาสั้น ไม่ดูตัวเองเลย จะมาท้าแข่งกับเขา เสียงเจ้ากระต่ายบอกนะ เจ้ากระต่าย พอเอาอย่างนี้เต่า เต่าเจอกระต่ายนะ ก็เลย เอ่อ เจ้าเต่าได้ยินกระต่ายขี้โม้ว่าเขาวิ่งเร็ว สามารถวิ่งเร็วกว่าคนอื่น เจ้ากระต่ายก็ เจ้าเต่าก็เลยชวน เอ่อ แข่งขันว่าใครจะวิ่งเร็วถึงเส้นชัยกว่ากัน แล้วก็เจ้ากระต่ายก็เลยว่าโถ โถ โถ เจ้าเต่า เจ้าไม่ดูตัวเองเลยนะ ขาสั้นคอสั้น มีแต่เต่าเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยม สามวันยังเดินไม่ถึงเป้าหมายเลย เจ้ากระต่ายว่าให้เจ้าเต่าอย่างนี้ โอเค ก็เลยนัดหมายแข่งขันกันนะคะ มาเลยพรุ่งนี้เจอกัน แล้วก็ทั้งสัตว์ป่านะคะ ทั้งป่าเลยก็มาช่วยลุ้นนะคะ ก็เพื่อนๆก็ถามว่า เจ้าแน่ใจเหรอว่าเจ้าจะแข่งกับกระต่าย สิมาเคลียร์กัน
So, bitteschön.
Danke. Vielen Dank.
Also, ich habe gesagt, mit viel Braten, ja?
Ja, vielen Dank.
Okay. Und Kartoffelsalat, ja?
Ja.
Lieber Salat, Fettsalat, egal. Schau.
Kraut, Krautsalat ist dabei.
Gib nur Fettsalat, nicht Kartoffeln. Wenn
Will, wollen Sie nicht Kartoffeln? Dann Kräuter, äh, Krautsalat.
Ja, danke.
Okay.
ถึงวันแข่งขันก็เลยแข่งขัน เจ้ากระต่ายบอกว่า ก็มาถึงเออเราเจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วพอดีเจ้ากระต่ายก็มา เต่าก็มา กระต่ายบอกว่า เจ้าเต่าเจ้าแน่ใจเหรอว่าเต่าจะชนะเรา เต่าก็ไม่พูดอะไร พอดีเริ่มแข่งขัน กระต่ายก็ถือแครอทมานะ กระต่ายบอกฉันอุตส่าห์ตื่นแต่เช้า อาหารเช้าฉันยังไม่กินเลย เออ ถือแครอทมา พอเขาเริ่มแข่งกัน กระต่ายก็วิ่งพรวดปูดไปเลย กระต่ายวิ่งไปเลย พอถึงครึ่งทางกระต่ายรู้สึกเหนื่อยนะ เจ้าเต่าก็เดินก็ค่อยเดินช้าๆ แล้วก็เหงื่อตกเหงื่อไหลนะ เจ้าเต่าเจ้าบังอาจจะแข่งกับข้า ไม่มองดูตัวเองเลย เดี๋ยว ฉันพักกินอาหารเช้าก่อน เจ้ากระต่ายก็ไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้กินแครอทในความอิ่มของเจ้ากระต่ายเผลอหลับไป เต่าก็เดินมาเดินมาด้วยความพยายาม มองเห็นเจ้ากระต่ายหลับอยู่เต่าก็รีบเดินรีบเดิน ในความที่เขากินแครอทแล้วเขาก็อิ่มหลับไหลไปเลยนะ อืม สุดท้ายใกล้จะถึงเส้นชัย กระต่ายก็ตื่นมองเห็นเจ้าเต่าใกล้จะถึงเส้นชัยรีบวิ่ง เออเหอสายไปเสียแล้ว เต่าเข้าเส้นชัยไปเลยแล้วทีนี้ กระต่ายเสียใจแล้วก็เพื่อนๆก็บอกว่า เอ้ย เต่าเจ้าทำสำเร็จ สุดท้าย เต่าชนะกระต่าย เพราะว่า ความประมาทของเจ้ากระต่าย โอ้อวดว่าตัวเองเก่ง เออ แล้วก็เผลอหลับไปสุดท้ายแล้ว เจ้าเต่าก็ชนะ เออ และทีนี้นิทานเรื่องนี้นะ สอนให้รู้ว่า อย่าโอ้อวด อย่าประมาท ความประมาททำให้เราผิดพลาดได้ <laughs> เออ เต่าก็ บอกว่า ฉันชนะเจ้าแล้วเจ้ากระต่าย เจ้าขี้โม้เจ้าโอ้อวด อืม ถึงฉันจะเดินไม่เร็ว แต่ฉันมีความพยายาม ความสำเร็จนั้น ฉันก็ชนะเจ้าจนได้ เจ้ากระต่ายก็เลย เศร้า เจ้ากระต่ายก็เลยบอกว่าต่อไปนี้ ฉันจะเป็นคนดี ฉันจะไม่โอ้อวดใส่เพื่อน อืม นิทานเรื่องนี้สอนให้ว่ารู้ว่า อย่า โอ้อวดความเก่งของตัวเอง คนอื่นเขาก็มีความเก่งเหมือนกัน เจ้าส่วนเจ้าเต่าก็บอกว่า ฉันถึงขาฉันไม่ยาว แต่ฉัน ฉลาดกว่าเจ้า ขอบคุณนะคะ ถ้าใครอยากจะ ฟังนิทานเรื่องนี้ก็เข้าไปฟังได้นะ พี่ต้นไม้อาจจะ เล่าไม่ละเอียดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขแล้วก็มีกำลังใจ มีพลังใจแล้วก็ พบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ พี่ต้นไม้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ